สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการ Mickey's Dictionary วันนี้เสนอคำว่า tree สะกดว่า T R E E ออกเสียงว่า tree tree ภาษาอังกฤษมีสองเสียงสำหรับออกเสียงอย่างถูกต้องทุกเสียงชัด tree tree แปลว่าต้นไม้ก็คือ tree พร้อมแล้วขอเสียงหน่อยหนึ่งสองสาม tree tree อือหือเต็มเต็มสำหรับวันนี้สวัสดีครับ